ซ้ำกันละเนาะ
อันเป็นเงินลาวนะ อันขายเป็นเงินไทยเจ้านะได้มือหนึ่ง4,000 บาท เป็นเงินไทยเจ้า
อืมปาดได้ดีเติบ
เป็นเงินลาวหา2 ล้าน
ได้ขายได้ดีเติบเนาะ
โดย
ก็ขายอยู่เฮือนเขาเองเนาะ
โดย
ลงไปก็เป็นเฮือนเขาเลยเนาะ
แม่
สบายสบายบ่ได้เซาที่โอ้หมากผีพวนนี่ขายถุงได้เขาถามหน่อยเด้อ
5,000 กีบ
อ๋อถุงละ10 บาทหมากผีพวนถุงละ10 บาท เขาสิเดินทางไปเมืองจำพรครับทุกคนครับเขาก็เลย แวะซื้อของเนาะพี่แล้วแวะซื้อกล้วยมากินเนาะทุกคนเนาะ
รสชาติออกเปรี้ยวๆอันนี้มันสิออกเปรี้ยว ขี่รถมาส่งเหงาเบิ่งดู
แล้ว
ปอดมานักใช่ไหมโอ้โหยกขึ้นบ่ได้เลย
เอา ให้ธรรมศาสตร์ได้นี่
โอ้ให้ธรรมชาติ
อันนี้ อันนี้กล้วยไข่บ่
โดย
ขอบใจด้วยครับเด้อไปกันเด้อมานี่เด้อ
ขับรถเลยไปแล้ว
ไปก่อน ครับไปแล้วครับผม ตอนนี้กำลังมาหอดวงเวียนอาเซียนนะครับเข้าสิมุ่งหน้าไป ทาง เขาเอิ้นว่าตลาดรัก35เนาะเขาสิไป แถว เมืองจำพรเนาะทุกคนเนาะเขาสิมุ่งหน้าไปเมืองจำพรนี่แหละครับทุกคนครับพอเฮาหอดนี้เฮากะสิเลี้ยวเนาะ ไปทางนี้มันสิไปหอดปากเซ่ปากซองนะครับแต่เฮาเลี้ยวไปเนาะ ไปหอดปากเซ่ปากซอง กระบอง วงเวียนกระบอง ครับ บรรยากาศฝนตกครับ ขายเลยครับขับเลย ขับเลยมองสิไปซื้อกล้วย เพิ่นสิพากันซื้อกล้วยไปกินครับทุกคน กล้วยเพิ่นก็งามๆเนาะช่วงฤดูนี้เนาะกล้วยแล้วก็บักอื้อเนาะหลายเนาะช่วงนี้ยามนี้กล้วยแล้วก็บักอื้อหลาย เบิ่งครับปาดกล้วยแล้วขายเป็นเครือเลย โอ้โห กล้วยงามๆเลย ปาดอันนี้ กล้วยขายแต่เป็นเครือป่ะแม่ โอ้ขายเป็นเครือนะพี่ เครือหนึ่งเท่าไรจักพันเนาะ
เพื่อ 80 บาท
โอ้
ทำไรเป็นเงินไทยสิจ้ะ
80 บาท
ทำไรเป็นเงินจีนนะ50,000
50,000 50,000มันก็100บ่แม่นบ่
พอแม่นแล้ว
เงินเท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้
60
60
โดย
โอ้กล้วยขึ้นตามเงินไทยนะ
บ่ได้คืนค่ะขายปกติข่อยน่ะ
โอ
ข่อย้ไล่เงินบาทเดียวให้พัน
เบิ่งครับปลาบักอื้อนะ บักอื้อขายได้ไหมแม่
บังหรือบ่
แม่น
นี่อันนี้ท่านนี่หน่วยละ100ห้องมองมันจะขี่รถมาส่งให้น้ำมันพอ เออในมือจะบายให้แหละ
นู่นเลยร้อยวะนี่
เลย
กล้วยหวีได้ไหนนี่
เป็นเครือ
เนี่ยอยากได้กล้วยป่าเนี่ย
กล้วยหอม
โอ้กล้วยหอมครับ ปลาวีหนึ่งกับพ่อกินในดอกมันได้หลาย เอาเลยพี่เอาตัวไหนก็เลือกเอาเลยนะพี่นะ เบิ่งครับ มักอื้อ100เป็นจะสื่อคัก
กล้วยเล็กเนี่ย
บาดบักอื้อยังไงเลยได้ทุกคนเห็นบ่ บรรยากาศครับสื่ออยู่ข้างทางพอดีเลย
กล้วยเมื่อหน้า
เบิ่ง
อันนี้มันเละมันหล่นมาแล้วนี่เขาแจกกันนี่นะ
เบิ่งครับ ปาดบักอื้อ
40 บาท
หมดกระตึกมัน
เป็นเงินบาทอ่ะ 40
บักอื้อนะ
เอออันนี้40แล้ว
ข่อยให้เจ้าขี่รถมาส่งเหงาเบิ่งดู
แล้ว
ปาดมานักใช่ไหมโอ้โหยกขึ้นบ่ได้เลย
เอา ให้ธรรมศาสตร์ได้นี่
โอ้ให้ธรรมชาติ
อันนี้อันนี้ อันนี้กล้วยไข่บอก
โดย กล้วยไข่
กล้วยไข่ปาด100
เท่าไดนี่นะ
30
อันนี้
30,000
อันนี้ล่ะ
เป็นเงินไทย
60 บาท
60 บาท
อันนี้100อันนี้50,000
โดยบ่ ทำหาสิพันน่ะมันบ่ฮอดร้อย
บ่ฮอดร้อยเดียวนี่เนาะ60เนาะ โอ้แมนของเรา60เอาตัวไหนอีกพี่
เอากล้วยแบบเนี้ย
นี่แหละเด้
อันนี้กี่พัน
เอามาที่ใส่เนี่ยก็ปลูกเองหมด
จ้าปลูกเอง
ปาดสุดยอดเลยครับ อื้อนะ
หาสิพันตัวนี้นะ
เป็นตะมันครับ
เอาแบบกล้วยน้ำว้า
จะไปเอาข้างหลังงามๆมากวนน้ำว้าน่ะ
ไหน
ปาดสุดยอดครับเบิ่งเนี่ยร้านขายข้างทางเรากล้วยเราหลายหลายปลูกเองอีกต่างหาก กล้วยพี่จะเอาไปกินเลยใช่ไหม
40,000
จะไปกินเลยก็นี่แหละ
เขาจะเอาเมื่อไทยเขาจะไม่แต่เอาแบบสิ
แบบนี้เหรอ
พี่จะเอาแบบเอาไว้กินที่บ้านใช่ไหม
แมน
นี่แหละพี่ เดี๋ยวมันจะสุก
อันคนไทยนี่
ต้องเอา ต้องเอาแบบสุก
เอาตัวนั้นก็ได้เมื่อสุกโลก
แม่เราเอาขึ้นรถเลย ได้แล้วครับ กล้วยสามหวีว้าวสุดยอด
สามเครือสามเครือ
สามเครือ สามเครือแม่เราอะเขาบอกพี่ที่บ้านนะครับนี่
ปันหวย
บ้านห้วยบ้านห้วยกวางคือกันเนาะ
ห่วงไง
พี่แกบอกไปซื้อแตงช่วยแกบ้างพี่ <laughs> เลยครับข้างหลังเราขายแตงครับเรามาบอกว่าสื่อแตงซอยแล้วแน่เราอะ
เจ้าก็บ่ซื้อซอยข่อยแน่ตัวนี้ตกน่ะ
<laughs> ตัวดินต้มก็มี
10,000กับไอ้เด้
ตัวดินต้มก็มีบ่
นี่นี่
โอ้ โอ้เดี๋ยวเขายางไปเบิ่งเด้อ
มันบ่ใช่คืนมาส่ง
แม่ปัดแคบออกให้หน่อยมันจะเปื้อน
โอ้โห
ตัวไหนสนะ
ลูกละ100
เอาเลยเงินให้
ลูกใหญ่มากๆเลย ป๋าโทมันเป็นมั่นแล้วนะพี่
หน่วยไงกันแน่ เจ้าย่อก่อนย่อน้ำหนักก่อน
เบิ่งนะครับ โอ้ มีถั่วด้วย พี่ซื้อถั่วกินหน่อยสิพี่
เดี๋ยวจ่ายตังค์ทางนี้ก่อน
ครับเบิ่งครับร้านกล้วยข้างทางครับทุกคนครับกล้วยเราเต็มเลยนะ
เช้าแล้วไปเมืองนอก
แกะเข้าไล่เถื่อแล้วบ่ได้
นะ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
แสน
สิเอาอันนี้อยู่ผม
170,000
อันนี้เอานี่หน่วยหนึ่ง
170,000
นี่เอาตัว
ให้แกไป2เลยพี่2ใบเดี๋ยวแกทอนให้
แนะนำ ความแนะนำ
เบิ่งครับซื้อกล้วยกับ อันนี้170,000 ได้นี่
อัน พอจะให้เจ้าเครื่องหนึ่ง30,000มันเบิดกับเงินนี่เนาะ
อ่ะโอเคอ่ะได้
เอาตัวที่ยังบ่ทันสุกเด้อเราสิกินบ่ไหวเด้
แมน
ก็เอาแต่ตัวสุกให้เราเราสิกินบ่ไหว
นี่
โอ้ยไม่เอาอันใหญ่นี่ให้เหรอ
มัน เอาไหมตามสบายเอาเลย
โอ้ ตามสบาย
ตามสบายเลือกเลยได้เลยแกบอก มือครับแม่ค้าครับใจดีครับ
ใจดี มันก็ซ้ำกันแหละเนาะ
อันเป็นเงินลาวนะ อันขายเป็นเงินไทยเจ้านะได้มือหนึ่ง4,000 บาทเป็นเงินไทยเจ้า
ป้าได้ดีเติบ
เป็นเงินลาวหา2 ล้าน
ได้ขายได้ดีเติบเนาะ
โดย
ต้องขายอยู่เฮือนเขาเองเนาะ ลงไปก็เป็นเฮือนเขาเลยเนาะ
แม่น
สบายสบายบ่ได้เช่าที่
โดย
สุดยอดเลยครับ
ภาพเป็นแน่ เขาดินเสาคิมก็สิอยู่นี่เนาะ
โดยแม่นแหละอันเดียว
<laughs> สุดยอดเลยครับ ซื้อถั่วให้กินหน่อยพี่ เบอร์ครับเบอร์หมักแตงครับหมักแตงกับถั่ว หมักแตงซุกบ่แม่หมักแตงให้บ่นี่ฮือหมักแตงยังนี่
แตงไห้
โอ้มันคือบ่ทันสุก
ซุปแต่กับมันซุปนี่
เขาขายหมากได้ไดนี่
ซุปในโลหนึ่ง15,000 กีบ้
โอ
แม่สุกหรือยังแม่
ขายโลละ15
ฮะซุปแหละ
สุกยัง
ซุปแหละ
ถั่วต้มถั่วต้มจะขายจังได
ตัวต้มท้ายตัว10,000กีบ
โอ้ถ้วยละ20 บาท
ถุงละ
ตัวนี้ตัวดิบ
ตัวนี้ตัวนี้บ่นี่
แมน
อ๋อนี่ต้ม
ตัวนี้ตัวต้ม
ถุงละ10,000 กีบพี่
เอาถุงหนึ่ง10,000
บรรยากาศครับ
กระถ้วยหนึ่ง
ฝนตกแงะแงะแงะพอดีอันนี้หมากยังเนาะอันนี้เนาะ
มาพี่พวน
ผมเขาขอเบิ่งจักหมากนะกัว
เบิ้งโลด เบิ้งได้
โอ
ขายสิเบิร์ดแห้ละเรือตอนนั้นแหละ
หมากผีพวนนี่เพิ่งเคยเห็นได้นี่
มันมีบ้านบ้านเฮา
หมากพี่พวนหมากพี่พวนในบ้านเฮาได้นี่
แมน
แต่บ้านเฮาบ่มีแล้วครับบ่มีเห็นน่ะคืออยู่ฝั่งลาวเนี่ยเห็นดูแหละ โอ้หมากพี่พวนนี่ขายถุงได้เฮาถามหน่อยเด้อ
5,000 กีบ
อ๋อถุงละ10 บาทหมากพี่พวนถุงละ10 บาท เฮาสิเดินทางไปเมืองจำพรครับทุกคนครับเฮาก็เลย แวะซื้อของเนาะพี่แล้วแวะซื้อกล้วยมากินเนาะทุกคนเนาะ
รสชาติออกเปรี้ยวๆอันนี้มันสิออกเปรี้ยวๆสมเปรี้ยว
เมืองครับบรรยากาศครับ
เปรี้ยว
5,000 กีบ
เราเคยกินไหม
แล้วเราก็จะ
แซ่บ
สิเดินทางต่อแล้วครับวันนี้ครับ
อร่อย
เดินทางก่อนครับระวังรถนะพี่
ไป
นี่มาเทินเพิ่นนี่
ฝากเงินมาน้ำเพิ่นแหน่ 10,000 ฝากเงินไปน้ำจ้า
สุดยอดครับสุดยอดเลย เขาขับรถมาสักพักหนึ่งกับมาฮอด ทางแยกเลยครับแถวนี้เขาสิเอิ้นตลาดหลัก35เนาะมันก็สิมีขายปิ้งกอกปิ้งไก่เนาะอยู่แถวนี้ ถ้าเฮาเลยปั๊มน้ำมันปตทไป เอาไปทางนี้มันก็สิเข้าไปปากซองปากเซ่ครับตรงไปทางนี้เนาะ ถ้าเฮาเลี้ยวไปนี่มันสิออกไปเซโนครับไปฮอดทางแยกเซโนเลย นะครับ หลัก35มันสิมี จุดสังเกตง่ายๆครับมันสิมีปั๊มน้ำมันปตทเนาะเป็นของปตทเลย เนาะครับ เฮาก็สิตรงไปนิดนึงแหละก็สิเลี้ยวซ้ายไปเมืองจำพรเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิมุ่งหน้าไปเมืองจำพรครับ นี่ปั๊มน้ำมันปตทครับทุกคน
นี่
ปั๊มน้ำมันปตท ตลาดหลัก35มาผู้สาวงามแท้ ขี่รถจักรไปกิน ส่วนมากเข้ามากะสิมาพักรถอยู่นี่แป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศครับ ปั๊มน้ำมันปตท พอเฮามาถึง ทางสามแยกเนาะเลยปั๊มน้ำมันปตทมาได้หนึ่งเฮากะเลี้ยวซ้ายครับเฮาสิมุ่งหน้าไปเมือง จำพร เส้นทางนี้นี่สามารถทะลุไปฮอด เมืองชนแล้วก็ สามารถทะลุออกละหาน้ำแล้วก็ฮอดออกปากซองเนาะ ออกปากซองได้ เขาเคยไปเที่ยวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เขาเคยขี่รถจักรเลาะเมืองมันจะออกไปปากซองเลย แต่มันจะเป็นทางแดงนะทุกคนทางแดงทางดินแดงเนาะ นะครับบรรยากาศครับชนบทลาวครับทุกคน สะพานไม้นะครับนี่สะพานเหล็กเด้นี่ สะพานโค้งเหล็กครับนี่ สะพานโค้งเหล็กแต่ว่าหัก พื้นเป็นไม้ครับทุกคน สุดยอดครับผมบรรยากาศการเดินทางครับ ชมบรรยากาศการเดินทางนำกันครับทุกคนครับ นะครับสะพานข้ามครับข้ามไปเมืองชนครับ เมืองชน ครับสะพานครับสะพานไม้ครับสะพานเหล็ก ต้องเดินทางแบบระมัดระวังครับทุกคนครับ เขาเอ่นว่าออกมานอกๆเนาะแถวนี้ก็ถือว่าชนบทคือกันนะทุกคน แถวนี้ เบิ่งครับน้ำ เขื่อนครับผม เขื่อนซุยครับ จักเป็นเมืองหยังก็บ่าว เมืองจำพรครับ น้ำแบบหลายๆเลยครับแบบ เป็นเขื่อนที่ใหญ่มากเลยทุกคนทางหลังเฮาก็เป็นน้ำแบบเต็มที่เลยครับ เมืองจำพรครับเขื่อนซุยเนาะ แขวงสะหวันนะเขตครับ สุดยอดเลย โอ้เขื่อนซุยนี่เนาะ ที่ วัยรุ่นมัก มาเที่ยวแล้วก็เบิ้ลรถในแถวนี้แหละครับเขื่อนซุยนี่เขื่อนซุยนะ แถวนี้ครับที่วัยรุ่นมักมาเบิ้ลรถเล่นที่ตำรวจจับไปหลายๆเนี่ยหม่องนี่แหละครับผมเขื่อนซุย เบิ่งครับบรรยากาศยามแลงครับผมเขื่อนซุยครับทุกคน น้ำแบบย่างร้ายเลยครับทุกคนครับ โอ้ย้อนเพิ่นตุกสะดุ้งเนาะตุกสะดุ้ง เขื่อนซุยเนาะครับเนาะนี่เนาะบรรยากาศสุดยอดเลยครับยามแลงเนาะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทางนั้นเนาะมุมนั้นเนาะทุกคนเขาว่าเฮาสิไปทาง ดงเห็นเนาะแต่ถามเขาเจ้าแล้วว่ามันไกลเกินเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็เลยสิกลับทางเก่าครับแล้วก็ออกไปลัก35เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศครับนี่แหละครับซุยครับ มองที่วัยรุ่นมักมาเบิ้ลรถแล้วก็ ตำรวจจับไปสุดก่อนนะเห็นบ่ครับซุยครับ เขื่อนสุดยอดเลยครับเขื่อนน้ำหลายอีหลีครับแถวนี้ เดินทางต่อครับทุกคนครับบ่จักว่าสิไปฮอดค่ำบ่เนาะถ้าค่ำเฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อทุกคนเพราะว่า มันสิมืดมันสิถ่ายกันเบิ่งบ่ได้เนาะมันสิมืดเกินไปเนาะทุกคนเนาะ ไปส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณครับผมเดินทางต่อก่อนครับผมทุกคนครับ